สวัสดีครับ วันนี้ก็ พอดีได้สั่ง สติกเกอร์กันรอยถังน้ำมันด้านข้างตรงกลางแล้วก็ฝาน้ำมันนะครับ มาจาก Honda Big Wing กาญจนบุรีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ สอบถามทาง Honda Big Wing หาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วนะครับพอดีตัวตัวผมเองเนี่ยอยู่จังหวัดยะลานะครับ ผมก็เลยหา Honda Big Wing ที่ใกล้ที่สุดก็คือศูนย์ที่ผมออกรถก็คือ Honda Big Wing หาดใหญ่นะครับ ผมก็ได้โทรไปสอบถามแล้ว ซึ่ง ราคามันก็ต่างกันพอสมควรนะครับ อย่างเช่นเหมือน อผมได้ถาม สติกเกอร์ กันรอยฝาน้ำมันนะครับของ H ทู C นะครับ แล้วก็ตัวข้างแล้วก็ตัวกลาง ซึ่งสติกเกอร์กันรอยของ H ทู C ไอตัวที่ว่าของฝาถังนะครับ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ผมก็เลยได้ไปถาม Honda Big Wing กาญจนบุรีนะครับ ซึ่งราคาต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ ถามที่ Honda Big Wing สติกเกอร์ฝาถังอยู่ที่ประมาณรู้สึกว่า สองร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิด นี่ผมก็เลยสั่ง มาครบชุดเลยนะครับ ทั้ง กันรอยฝาถัง กันรอยตรงกลางแล้วก็ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะดูเลยนะครับ
อะไรอ่ะป๊า เจอเหรอ
ครับครับ วันนี้ก็ได้สั่งมาครบชุดเลยนะครับ H ทู C จาก Honda Big Wing กาญจนบุรีนะครับ เป็น H ทู C แท้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นของก๊อปหรือเปล่า มี บาร์โค้ด นะครับ ของ H ทู C ครบชุดเลยครับ อันแรกก็
อะไรอ่ะ
จะเป็น กันกระแทกมาอย่างดีเลยครับ ขนาดเป็นแค่สติกเกอร์นะครับ ก็ห่อกันกระแทกมาให้อย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็น กันรอยฝาถังนะครับ กันรอยฝาถังน้ำมัน H ทู C นะครับ แล้วก็ ตัวถัดมา ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็น กันรอยกลางถังนะครับ H ทู C เช่นกันครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสติกเกอร์กันรอยด้านข้างถังน้ำมันนะครับ
เห็นเหรอ
เห็นไหมด้านข้างถังน้ำมันครับ
เห็น เห็น
เดี๋ยวตอนที่ติดตั้งเดี๋ยว เราไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะถ่ายคลิปตอนติดตั้งเอาไว้ด้วยนะครับ มีวิธีติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งสามอย่างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งกันนะครับกันลายข้างถังก่อนนะครับของ H ทู C นะครับ อุปกรณ์ก็มีแอลกอฮอล์นะครับกับผ้า เพื่อเอาไว้ทำความสะอาดพื้นผิวก่อนจะติดสติกเกอร์นะครับ อันนี้ของด้านขวานะครับ ก็ลอกแถบสติกเกอร์ออกก่อน แล้วก็มาแกะนะครับ อ่า เป็น มันจะเป็นเทปกาวใสๆนะครับ มันจะเป็นเทปกาวใสๆนะครับ เราก็ลอกเทปกาวนะครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับ ตำแหน่งของมัน ประมาณสักสิบมิลนะครับ ให้ ให้ห่างจากขอบตัวถังขึ้นไปประมาณสิบมิล ใช้มือกดลงไปเลยนะครับ ให้มันแน่น
ติดแล้วสวยเลย
สวย
สวย สวยอยู่นะ แล้วเราไม่ต้องเอาสีสีใสๆนั้นออกเหรอ
เอาออกเดี๋ยวเอาออก นี่ครับ มันก็จะเป็นเทปกาวใสๆนะครับ เราก็กดลงให้แน่น เพื่อให้สติกเกอร์ติดกับตัวถังให้แน่นที่สุดนะครับ ในคำแนะนำคู่มือการติดตั้งนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งสติกเกอร์เสร็จแล้ว อย่าเพิ่งเอารถไปลุยน้ำตากฝนนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ไอ้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยหมายถึงว่าล้างรถได้นะครับ เราก็ลอกแถบสติกเกอร์ออกเลยนะครับ
แล้วเห็นไหมที่สวย
เห็นไหม
สวย
อ่า
พอแล้ว
อันนี้จะเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ก็
นั่นก็มีรูปอยู่แล้วบน
ทำเช่นเดียวกันครับฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดที่ถังน้ำมันให้สะอาดก่อนครับ เพื่อเพิ่มความยึดเกาะนะครับของกาว วันนี้มีตากล้องผู้ช่วยนะครับ ให้ดูกดูดูหน้าตากล้องผู้ช่วยก่อนนะครับเอาโผล่หน้ามาหน่อยตากล้อง บอก ตอนอยู่ในแพ็คจะเป็นแบบนี้นะครับจะบอกซ้ายขวาตัว L ตัว R นะครับ ทีนี้ก็ ทำเช่นเดียวกันนะครับ ลอกแผ่นสติกเกอร์นี้ครับออกมานะครับ โดยให้ ตัวกันลายถังติดกับสติกเกอร์ใส่มาด้วยนะครับ
ทำเหมือนเมื่อกี้เหรอ
ใช่
ว่าแกะนี้แล้วก็แปะแล้วก็ลอกออก
ก็เหมือนเดิมนะครับกะประมาณ ประมาณสิบมิลนะครับเหมือนเดิม
ถ้าอันนี้ไม่เวียงเหรอนี่
ก็ลอกสติกเกอร์ใส่ออกครับ
โอ้สวยจังเลย แววด้วย
อันนี้ก็ติดสติกเกอร์กันลายข้างถังนะครับซ้ายขวาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะมาติดสติกเกอร์กันลายที่ฝาถังน้ำมันกับที่ตรงกลางถังนะครับ วันนี้เราก็จะมาติด กันรอยกลางถังกันนะครับ ก็เช็ดกับแอลกอฮอล์นะครับให้สะอาดก่อน แล้วก็ ลอกสติกเก เกอร์ออกมานะครับ แล้วก็ถ้าตามคู่มือนะครับ ข้างล่างให้ห่างประมาณอของ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ก็จะมีคู่มือบอกอยู่นะครับ อ่านี่ครับ ข้างล่างห่างประมาณ เก้า มิลนะครับ ก็ด้านข้างขอบถังประมาณ เก้า มิลเช่นกันครับ นี่ก็จะมาติดที่ฝาถังน้ำมันนะครับ มา
เอาเป็น สี่พันห้าร้อยกว่าบาท ได้เหรอตรงนั้น
มีอีกสองชิ้น เหลือเลยสองชิ้นตรงนี้ติดออกมา มันไม่ติด ไม่ติดเลย อันนี้มันที่มันเหลือมาแล้วก็มากะเอาเองนะครับ ที่มันไม่ติดสติกเกอร์ออกมา มาใส่ใต้ โอเค โอเค